Сука не поверила, что мне семнадцать. Да, это Москва, и мы умеем отрываться. Мы умеем делать звук, мы умеем делать баксы. Эй, эй, нигеры стреляют, словно эм шестнадцать. Сука не поверила, что мне
อ่ะก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป๋าเดฟเทพบาร์นะครับทีเด็ดบอลนะครับผมจะให้แยกอีกช่องหนึ่งนะครับผมทีเด็ดบอลจะให้แยกช่องหนึ่งช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะวันนี้ผมอยู่ที่สูตรเดิมนะครับทุนหารด้วยยี่สิบเอาชนะวันละห้าตาพอนะครับผมอ่าผมมีทุน สองพัน นะครับเอาไปหารยี่สิบนะทุนเราจะมี สองพัน นะครับให้แทงตาละหนึ่งร้อยบาทนะกำไรเอาห้าร้อยต่อวันพอนะครับกำไรเอาห้าร้อยต่อวันพอนะฮะผมอ่ะก็เริ่มกันเลยนะครับสามารถเล่นได้ทุกค่ายนะครับสามารถเล่นได้ทุกค่ายนะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมจะแจ้งข่าวนะครับผมจะแจ้งข่าวว่าตอนนี้นะครับทางเราได้ย้ายกลุ่มนะอ่ะมีทายกิจกรรมนะครับผมแจกกิจกรรมในกลุ่มนะเป็นเงินสดนะครับโอนเข้าบัญชีเลยนะครับไม่ใช่เครดิตฟรีนะครับถ้าใครไม่เล่นนะครับก็สามารถไปทายได้แต่ต้องมี user นะครับต้องมี user แล้วมียอดเล่นก่อนนะครับผมผมถึงจะให้รางวัลเป็นเงินสดนะครับผมอ่ะผมย้ายกลุ่มนะทำการย้ายกลุ่ม วี ไอ พี นะครับเข้ามาเป็น Line Square นะครับผมอันนี้จะเป็นกลุ่มรวมนะครับตอนนี้ยังย้ายมาไม่หมดนะครับส่วนกลุ่มของผมเองนะครับก็จะตั้งเหมือนกันนะแต่ถ้าแต่ต้องเป็นลูกค้าหลังจากตอนนี้นะครับกลุ่มส่วนตัวของผมเองจะตั้งเหมือนกันทีเด็ดบอลจะให้ทุกวันนะครับให้นับนะครับถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยก็ได้นะครับผมสามสิบวันนะครับผมให้ไม่เกินผมให้ผิดไม่เกินห้าวันแน่นอนนะผมมั่นใจได้ถ้าใครตามผมแบบนี้นะบวกแน่นอนนะครับผมพาหาวิธีหาเงินนะครับผมไม่ใช่พาเล่นการพนันนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับทำตามสูตรเราเลยนะครับทุนหารด้วยยี่สิบนะครับเอาชนะวันละห้าตาพอนะครับอ่ะไปเลือกห้องเลยนะครับสามารถเล่นได้ทุกห้องนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป อ่ะ อี โว แล้วกันนะครับผม อี โว แล้วกันเล่นบาคาร่านะสามารถใช้ได้ทุกอันนะครับสามารถใช้ได้ทุกอันนะถ้าเราเสียไม้แรกเราทบไปนะครับเราทบไปนะไม่เกินสี่ไม้เราได้คืนแน่นอนนะครับผมอ่าเราเลือกไปที่บาคาร่าเลยนะครับผมผมจะเล่นเป็น speed บาคาร่าแล้วกันนะโอ้โหแม่งไม่มีเขาไพ่ให้ดูเลยเอาเป็นอาห้องนี้แล้วกันขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับของ อี โว นะแต่ห้องอื่นก็ก็จะปกตินะครับห้องอื่นจะปกตินะอ่าผมก็จะเลือกแทงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าทุนหารด้วยยี่สิบผมมีทุน สองพัน ผมจะแทงตาละหนึ่งร้อยบาทผมเลือกแทง player นะครับผมอันนี้ไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลยนะครับแค่หาห้องที่ว่าเออสลับปิงปองก็ได้นะครับอันนี้เพื่อลดความเสี่ยงของเรานะครับสลับปิงปองนะลดความเสี่ยงของเรานะครับโอเคหน้าแปดหน้าสวยนะครับผมโอ้โหเข้ามาลึกเลยนะครับผมหนึ่งแต้มนะ โอ้โห เปิดมาโดนเลยนะครับผมมาดูกันว่าจะโดนมังกรไหลหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเราต้องทบไปเป็นสองร้อยบาทนะครับ อ่าอย่าใจร้อนนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เราต้องคิดว่าเงินทุกบาทของเรามีค่านะครับเราอย่าเอาไปเสี่ยงขนาดนั้นนะครับผมอันนี้เราสามารถใช้ได้นะครับไม่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหมดนะ เราเอาเงินเดือนนะเดือนหนึ่งเจียดมา สองพัน นะครับสามารถใช้ได้ โอเคหกแต้มนะครับ banker หกแต้มอ่ะเราเจ็ดนะครับผมรอบนี้เราบวก เรามีกำไรหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับผมเรามีกำไรหนึ่งร้อยบาทแล้ว ผมจะขอย้ำไปฝั่ง player แล้วกันนะครับ player หนึ่งร้อยบาทนะ ผมจะทำเทคนิคนี้ทุกวันนะครับจนกว่าทุกท่านนะฮะจะได้จะทำตามผม เนี่ยครับผมผมอยากให้ทุกคนมีเงินใช้นะครับจากเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถ้าไม่หาทางนี้ไม่รู้จะไปหาทางไหนแล้วนะครับผมอ่าผมหวังดีนะครับผม โอเคนะครับกงมาโอเคเราหกแต้มนะครับ เขากงคู่กงไปโอ้โหแม่งก้าวหลังนะฮะโดนเฉยนะครับผม ต้องทบอีกแล้วนะทบไม้ที่สองนะครับเป็นสองร้อยนะครับผมสองร้อย เพื่ออะไรวะเนี่ยกู อ่ะกลับไปที่โต๊ะนะครับผม โอ้โหบอร์ดอีกแล้วนะครับเขาสามแต้มนะ เราเจ็ดแต้มโอเคบวกนะครับผม อ่าตอนนี้เรามีกำไรสองร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามีกำไรสองร้อยแล้วมาสลับปิงปองหรือเปล่านะครับเราใส่ไป อ่าผมก็ ผมจะใส่ player แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่โดนหักค่าคอมมิชชั่นนะครับผม อ่าถ้าใครจะปิดเสียงปิดได้ปิดตรงนี้นะครับตั้งค่า เรามาดูนะครับกระดานคะแนนมีบอกหมดนะครับผมมีบอกหมดทุกอย่างนะโอเคเราแต้มเดียวนะครับเขาสามแต้มอีกแล้วแต้มเราต่ำตลอด เราสี่แต้มโอเคเราบวกนะกำไรเราสามร้อยบาทแล้วนะครับวันนี้นะอีกแค่สองร้อยนะครับก็จะได้ตามเป้าแล้วละอ่ะผมจะใส่น้ำเงินต่อเหมือนเดิมนะครับใส่น้ำเงินต่อเหมือนเดิมนะ อ่ะกดไปนะครับกดไปเรื่อยๆนะ ห้องนี้นะครับดีตรงที่ว่า มันจะขึ้นชื่อเราบอกแบบสวยนะสวยงามนะครับผมอ่าเล่นไปเพลินไปนะครับโอเคป๊อกแปดเราบวกนะครับมีกำไรอยู่สี่ร้อยบาทแล้วนะครับ จะเท่าเป้าที่เราตั้งไว้ละห้านาทีเองครับผมหาเงินผมหาเงินแค่ห้านาทีนะดูนะครับผมผมได้มาสี่ร้อยละ ผมจะเอาแค่ห้าร้อยบาทนะครับเอาแค่ห้าร้อยบาทพอนะฮะผม อ่าอีกแค่หนึ่งร้อยบาทพอนะครับก็จะพอเลยได้ปุ๊บพอเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบ เออจะหมดหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับโอเคของเราสามแต้มนะครับเขาแต้มเดียวเปิดมาขอหกเข้าหน่อยโอเคแม่งเจ็ดแต้มไอ้เหี้ยเขาเก้าหลังโดนแดกไปนะครับ ตัดน้ำเงินนะอ่าเราทบไม้ที่สองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะฮะทบไม่เกินสี่ไม้แน่นอนถ้าเราเลือกสกอร์ไพ่แบบนี้ อย่างเดียวคืออย่าไปสวนมังกรพอนะครับอย่าไปสวนมังกรพอ ถ้าใครนะอยากเข้ากลุ่มนะครับผม แอด ไอ ดี ไลน์ผมมาเลยนะครับ กลุ่มเราอบอุ่นมากนะฮะ ก็มีกิจกรรมให้เล่นตลอดนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าอยากได้ตังคุณนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้ตังคุณนะ ผมอยากให้มาอยู่ด้วยกันจริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็แจกทุกวันของผมเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ใช่ว่าผมจะเอามาเล่นแล้วผมจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะฮะ โอเคเขาห้าแต้มนะครับ เราสามแต้ม โอ้โห โดนแดกอีกแล้วนะ แม่งมาเปิดกูโดนแดกอีกแล้ว เราทบสองไม้แล้วนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ player ต่อนะครับ เมื่อกี้เราทบไปสองร้อยนะครับ รอบนี้เราต้องใส่ไปสี่ร้อยนะฮะ โอเค สี่ร้อยนะครับ ไม้ต่อไปต้องแปดร้อย อันนี้ไม้ที่สามนะ ไม้ที่สามนะครับผม ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่เจอมังกรนะ หรือจะเอาแบบให้ใส่สลับฟันปลาก็ได้นะครับ player banker ใส่สลับไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ โอเค เราสามแต้ม ทำไมหน้าเราไม่สวยเลยวะ หน้าเราแม่งชอบออกต่ำมากเลย ขอหกเข้าหน่อย โอ้โห สองแต้มเสมออีกนะครับ อ่ะ สี่ร้อยนะครับ ใส่ไปนะครับผม เจ็ดนาทีแล้วนะครับ อีกแค่ร้อยเดียวนะครับ ทำไมมันยากเหลือเกินนะครับผม ทำไมมันยากเหลือเกิน จริงมีหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะฮะ ก็เอาไปหารดูนะครับผม โอเค เราสี่แต้มอีกแล้ว หน้าไม่สวยเลยเขาสามแต้มนะครับ ขอหน่อย โอ้โห แม่ง เย็ดแม่นะครับ โดนมังกรหรือเปล่าวะแบบนี้นะ ปึ๊บ เราต้องใส่ไปแปดร้อยนะครับ เป็นการทบไม้สุดท้ายของเรานะครับผม ผมใส่แปดร้อยนะครับผม อ่ะ ต้องตัดแล้วนะครับ แม่งไม่ แม่งไม่ไหลแน่นอนนะครับผม ดูว่าเราจะตายหรือเปล่าวันนี้นะ ผมจะใช้เทคนิคนี้ทุกวันนะ ขอป๊อกหน่อย เออ ไอ้เหี้ยต้องอย่างนี้นะครับ ไอ้เหี้ยชนอีก เย็ดแม่ <laughs> แม่งยังมาชนอีกนะครับผม อ่ะ ใส่ห้าสิบไปอีก เป็นแปดร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ ใส่ที่ player เหมือนเดิมนะครับผม ฝากไปหลายพันแล้ววันนี้ โอเคครับ อ่ะ มาดูหน่อย ไอ้เชี่ยโกงเข้าอีกแล้ว หน้าเราแม่งแย่ อุปกแปดนะ โอ้ รอดนะครับผม อ่า ไม้สุดท้ายโล่งใจไปนะ วันนี้นะครับเราได้กำไรนะ เราได้กำไรมา ห้าร้อย บาทตามเป้าของเรานะครับ เราก็พอนะฮะ เราก็พอแค่นี้นะครับ วันต่อไปนะครับ เรามีอยู่ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม เราใส่ตาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า เราใส่ตาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ เราคอยสะสมไปดูนะครับ ว่าเราจะได้เป็นล้านจริงหรือเปล่านะฮะ ว่าเราจะได้เป็นล้านหรือเปล่า รอดูนะครับผม วันนี้เป็น อี พี ที่สองนะ อ่ะ ก่อนจากกันนะฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยนะครับผมเป็นช่องใหม่นะครับฝากกดติดตามหน่อยเพราะว่าช่องหลักผมผมจะทำเป็นบอลนะฮะช่องหลักผมทำเป็นบอลนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ ขอให้ทุกคนนะครับไปใช้ลองใช้เทคนิคผมดูนะครับ คุณมีตังใช้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าคุณจะหมดตัวนะ วันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็กลับสวัสดีครับ